สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ คลิปนี้จะพามาเบิ่งวิธีเสียบสายตะกร้า หรือว่าเสียบหูตะกร้าของนางเพลินค่ะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าเสียบยากนะคะ นางเพลินจะพาเสียบเด้อ อันนี้ก็คือเฮาเสียบลงมาแล้วนี่ มันจะดึงลงบ่ได้ค่ะ มันจะติดนี่เห็นบ่ ก่อนเฮาจะเสียบเฮาทุบระยะนี่ให้มันแบนจักหน่อยนะคะ แล้วเฮาจะดึงลงบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันติดสายยาง ให้เอาเส้นเศษแบบนี้ค่ะ มาประกบแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ดึงลงค่ะ นี่ ดึงลงแบบนี้นะคะ สายยางนี่จะดึงลงมาเลยค่ะ จะบ่ติดสายยางนะคะ จะบ่เจอปัญหาค่ะ นี่นะคะ เสียบลง ถ้าเฮาจะดึงลงเลย มันติด นี่เห็นบ่พี่น้อง มันติด มันติด มันดึงลงบ่ได้ ให้เอาเส้นเศษนี่ มาเสียบรองแบบนี้ค่ะ มาเสียบทับแบบนี้นะ แล้วก็ดึงลงแบบนี้ค่ะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ดึงลงได้แล้ว นี่แหละค่ะ วิธีแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆ บางเทื่อมันเหมือนจะง่ายค่ะ บางเทื่อเหมือนจะง่าย แต่ว่ามันก็ยากนะคะ บางเทื่อมันเป็นเส้นผมบังภูเขาค่ะพี่น้อง เฮาอ่านบ่ออกว่าเฮาสิแก้ไขปัญหาแบบใดนะคะ คลิปนี้นางเพลินก็เลยนำมาแบ่งปันความรู้ แบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ให้กับแม่ๆมือใหม่ของเฮาค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะแม่ๆค่ะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นางเพลินในคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า